นอกจากเกม League of Legends จะมีเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยที่มีสังคมที่น่าเล่นแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมี League of Legends Thailand YouTube Channel League of Legends Thailand by Garena Thailand Channel เป็น Channel ที่มีสาระความรู้มากมายเกี่ยวกับเกม League of Legends โดยที่มี GM มืออาชีพคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอ ใช่ GM มืออาชีพ ไม่เชื่อผมเหรอ ดูนี่ โอ้มืออาชีพ มีคลิปหลากหลายมากมายให้ได้เลือกชมกัน เช่นคลิปนี้ Talk with GM
โอเคครับ มาคุยกัน เอาละครับ โอ้โห สวัสดีฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ไนท์ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับคุณไนท์ฮะ
ชื่อไนท์ครับผม
แชมเปี้ยนตัวแรกเลยครับที่คุณไนท์ได้ลองจับเลย ไม่รู้ว่าใครแนะนำให้เล่นเนี่ยตัวอะไรครับ เราอยากรู้ฮะ เรามาคุยกันนะครับ
หมอคงฮะที่เล่นตัวแรก
หวอคงเหรอฮะหวอคงหรือวูคงฮะ วูคงนะครับ
วูคงวูคงผม
วูคงครับ โอเคฮะ วูคงนะฮะ อ่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับการจับวูคงครั้งแรกกับการเล่นเลยมาถึงปุ๊บเล่นวูคงเลย
ชื่อไนท์ฮะ
คุณไนท์ครับช่วยเขาเรียกว่าปิดเสียงในตัว
เสียงเพิ่งไป
Garena Talk นะครับ เสียงมันจะเอ็กโคเข้ามานะ
เออเดี๋ยวผมลงแล้วก็ได้ฮะ
โอเคครับ
ทีนี้หนึ่งพอหนึ่งผ่าน YouTube ใช่ป่ะ แต่หนึ่งคุยผ่าน Talk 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 มันจะไป delay เข้า YouTube อีกรอบหนึ่ง
แล้วตัวไอ้ที่เตรียมมาข้างหลังก็ใช้ไม่ได้ อย่างนี้อย่างนั้นเหรอ
อาจจะต้องแบบนั้น เพื่อแล้วเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้อีกทีหนึ่งว่า เขาต้องหาจอหรือหาอะไรมาให้มันสามารถมีbackground ได้อะ
ที่เจ๋งสุดเลยคือมีการสอนการเล่น LOL โดย pro player ถึง 10 คน โอ้เย่หรือ จะอยู่ใน playlist ที่ว่า LOL Lesson 10 Day 10 Pro Players โอ้เย่เรามาเริ่มดูกันที่ตำแหน่ง AD Carry ก่อนเลยดีกว่า
ลาดฮิตไปเรื่อยๆครับดูครับ
อ๋อมันไม่น่าเบื่ออย่างนี้
โดนอีกครั้งหนึ่งไม่โดนครับอยู่สแกน
หากคุณรู้สึกเบื่อในระหว่างการดูคลิป ทาง channel ก็มีอะไรให้ดูแก้เบื่อ เช่น แบบนี้
โดยส่วนใหญ่เนี่ยกดดันไหมสอบกด Q เลยครับกด Q เล่น normal เลยนะครับ รอบนี้
มั่นใจ
มั่นใจใช่ไหมแล้วปกติเนี่ยในการเล่น normal เนี่ยเฮ้ยไม่เล่น
ช่วงนี้ก็เป็น ลูเซียน
ลูเซียนใช่ไหมทำไมถึงเล่นลูเซียนบ่อย
ฝึกกันผิว
ฝึกผิวใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บโอ้โหครับเมื่อกี้คาตาเลยครับไอละนะ
อ่า
ทำไมใจร้ายอย่างเงี้ยเนี่ย
หรือแม้กระทั่ง
ของได้เงินมาตอนเลเวลแรกนะ
ที่จริงก็ควรออกนะคะ
นะครับผม
แต่ว่าพอดี ฝั่งนู้นเขาเป็นลูลูค่ะ
เขาโป๊กหนัก
แล้วเขาอาจจะโป๊กหนัก
นะครับผม
จะคอยโป๊กแทนแพ้
อย่างบางทีสมมติเราเล่นเซน่าอย่างเงี้ยเราเจอแบบบิสแคงหรือลีโอนาก็ไม่จำเป็นว่าต้องแบบเล่นไอ้เงินเด้งมานะอันนั้นนะที่เป็นโล่ทองทองนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติเลเวล2เนี้ยเราโดนเกี่ยวเราก็อาจจะตายเลยก็ได้โดรันชิลบางทีก็คือทำให้ตัวเราเนี่ยไม่โดน burst ชุดเดียวตายแล้วก็สามารถเข้าไป trade ไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับผมแล้วก็ตัวอย่างแอนนี่เองก็เขาเรียกเหมือนอะไรต้อง tank minion ในระดับหนึ่งด้วยนะยังไงครับเหมือนไปเล็งใส่แต่บ้านแตกแล้วนะเรียบร้อยแล้ว2เกมวันนี้ชนะหมดเลยนะครับผมเย่
อย่านะ อย่านะตีบ้าน
What? ยังไม่ทันได้ดูเลย